ປະກາດຫາປ້າ ທີ່ໄປອັນເມືອງໄທ ບໍ່ມາຈັກເທື່ອ. ຊື່ພໍ່ ພໍ່ກາຍ ແມ່ອາດ ຊື່ເອື້ອຍ ນາງແກ້ວ ຊື່ນ້ອງທ້າວດາວ ບ້ານສີໂຄດ
ເມືອງຈຳພອນ
ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.
ໂດຍ ເອົ້າ ກໍຄືແບບເພິ່ນໄປປະເທດໄທປະມານເກືອບ 40 ປີແຫຼະ ຄິດວ່າເນາະ. ຄືສວນອັນນ່າ ເປັນສວນແບບສາທາລະນະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄປນັ່ງຖ່າຍ ເພິ່ນໄປທ່ຽວຫັ້ນເນາະ.
ໃນລົບຕອນເພິ່ນຍັງ
ຕອນເປັນສາວ
ເປັນສາວເນາະ.
ເນາະ ຈະວ່າສວນລຸມບໍ່ຈັກອັນນີ້
ບໍ່ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຈັກສວນລຸມ
ຫຼືວ່າສວນຈະຕຸຈັກເນາະ.
ບໍ່ຈັກເດີ.
ຄືສວນລຸມເລີຍເດ້ ແຕ່ກີ້ຄົນລາວນີ້ມັກ ແມ່ນ ມັກນິຍົມໄປແທ້ໆໄດ໋ສວນລຸມນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວວະ.
ລຸ້ນເອື້ອຍເຮົານະ ເອື້ອຍກົກເຮົາຫາມັກໄປສວນລຸມ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ນີ້ເນາະ.
ໂຕຂາວໆນັ້ນ
ຄົນຂາວໆນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ແລະ ກໍຕ່າງປະເທດນຳເດີ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຢູທູບ ບ່າວຈອນ Channel ເນາະ. ມື້ນີ້ບ່າວຈອນກໍຢູ່ທີ່ບ້ານໜອງອິງ ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍມີພໍ່ຄົນໜຶ່ງເນາະ ເພິ່ນຢາກປະກາດຕາມຫາເອື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍເພິ່ນເນາະ ໄປທຳງານຢູ່ປະເທດໄທພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໄປຫຼາຍພ້າຫຼາຍປີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ກັບມາບ້ານເນາະ ກໍຂາດການຕິດຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືທາງນ້ອງເພິ່ນກໍຄິດຮອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄິດຮອດເອື້ອຍເນາະ ຢາກຮູ້ຂ່າວຄາວວ່າເອື້ອຍເພິ່ນເປັນຕາຍຮ້າຍດີຈັ່ງໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັບມາເນາະ. ກໍເລີຍຢາກປະກາດຕາມຫາເອື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເລີຍມື້ນີ້ກໍເລີຍມາຊ່ອຍກັນປະກາດຕາມຫາເອື້ອຍໃຫ້ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິພໍ້ບໍ່ພໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເພື່ອບໍ່ເປັນການເສຍເວລາ ດຽວເຮົາຊິເຂົ້າໄປຖາມພໍ່ເພິ່ນເລີຍເນາະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະ. ກ່ອນອື່ນກໍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນອີກເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ພໍດີວ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງຜົວເຈົ້າເນາະ ຢາກປະກາດຕາມຫາເອື້ອຍ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ທີ່ໄປທີ່ມາເປັນແບບໃດແມ່? ຄືແບບທາງຜົວເຈົ້າຢາກປະກາດຫາ
ຄິດຮອດ ເປັນຫ່ວງ
ແບບວ່າເພິ່ນຄິດຮອດບໍ່?
ຄິດຮອດ ເປັນຫ່ວງ ຢາກເຫັນກັນ ຍັງກໍຢາກໃຫ້ມາ.
ໂດຍ.
ກ່ອນອື່ນກໍເນາະ ຕ້ອງຖາມຊື່ພໍ່ທີ່ວ່າຢາກຕາມຫາເອື້ອຍນີ້ນະ ລາວ
ຊື່ພໍ່ ຊື່ພໍ່ຜົວຂ້ອຍນີ້.
ແມ່ນ ຊື່ຜົວເຈົ້ານະ.
ຊື່ຜົວຂ້ອຍນະ ຊື່ດາວ.
เอื้อยแล้วนะสาวแก้วผู้สิหานั่น
โดย
มีสองไอ้น้องอันนี้
โดยก็คือพ่อกับแม่เราน่ะเสียเบิดแล้วเนาะ
เสียหมดแล้วแต่น้อยๆผู้อยู่น้ำอาอาเลี้ยงใหญ่มาแล้วไปไปไปมัน
อ๋อ
บ่แม่นว่าอันใด
โดยก็คือแม่ชื่อจั่งใดซะเจ้านี่เจ้าชื่อจั่งใดผู้เป็นเมียแม่เนาะ
แม่ ข่อยน่ะผู้เมียน่ะแม่แอ
ทางผัวเจ้านี่ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสเกาะ
ดงเห็น
ตอนนี้นะ เราเป็นช่างบ่หรือว่าจั่งใด
เป็นสร้างเฮ็ดเฮือน
อ๋อเป็นช่างเฮ็ดเรือน
โดย
อ๋อ อ้าวบ่เป็นหยังพี่น้องก็มาสัมภาษณ์เมียเราก่อนเนาะโดย
ไปนำหมู่หั้นแหล้วเราก็ได้
ไปนำหมู่บ่
เสียดายพ่อเพิ่นบ่อยู่เนาะ
ไปนำหมู่
เจ้าก็พอรู้รายละเอียดอยู่บ่ว่าอั่นป้าจะไปแบบใด
บ่จักแหล้วว่าไปแล้วก็ไปเนาะผัวว่าสุพังผมบ่ได้เห็น
ผัว
ตอนนั้นเจ้าอยู่นำกันแล้วบ่กับผัวเจ้า
ยังบ่ได้เอากัน
อ๋อ
แต่ป้าสิค่อยไปนั่น
อ๋อ
อ๋อ
คิดเบิ่งยังว่าจักป
โดยี
บ่ลูกค่อยก็
จุมเจ้ายังเป็นวัยรุ่นอยู่ตอนนั้นเนาะ
<laughs>
ฮอดแล้วบ่40ปีที่ว่าเราจากบ้านเราไปอั่นอยู่ไทย
ฮอด
อ๋อ
คิดเบิ่งลูกค่อยนี่นะยังชาวปลายปีเลยจนเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์น่ะดี
โดย
ก็สมควรแหละเนาะ
โดย ก็นานอยู่เด้อพี่น้องเนาะ
ก็นาน
ไปตั้งแต่
ลาวนั้นอันเอื้อยลาวนั้นรุ่นซุมข่อยผู้รุ่นเดียวกันของลาวนั้นยังน้อยอยู่ได้พวกน้อยก็ค่อย
อ๋อปัจจุบันนี่อันน่ะทางผัวเจ้านี่อายุเท่าใดจ๊ะ
ประมาณ40ปลายปีนั่นแหละ
40กว่าเนาะ
ประมาณ40ปลาย
ทางป้าเจ้านี่ก็สิประมาณ50กว่าๆเนาะ
เออแม่นสิปานนี้แหละ
พี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่ยังน้อยๆมันโลดแบบ
บ่จักเนาะ
บ่รู้เลยว่าเพิ่นไปอยู่ทางใดเนาะ
บ่จัก บ่ฮู้ติบ่จักหัวตีนไปนอนว่าซั่นเสียแล้วบัดนี้ผัด เฮาผัดฮู้จักว่าขึ้นฮอดกันอยากเห็นกันนี่นะแล้วเห็นคนเห็นอันนี้แล้วแล้วจะ
โดย โดย
โทรหาลูกแล้วให้ลูกแล้วเฮ็ดให้
ก็เลยอยาก
อืม
ประกาศตามหาเนาะ
เออ แต่ว่าบ่จักดอกให้เฮ็ดเองก็บ่เป็นดอกยังว่าแต่ว่าลูกแล้วเฮ็ดให้อันนี้นะ
โดย
โดยบัดหมู่คู่ที่ไปนำกันนี่ใช่ไหม
ปบไปไสไปมัน
อ๋อ
ไปแรกๆนี่คือแบบไปแบบใดเนาะ
ไปซื่อๆ
แบบว่าบ่มีนายหน้าพาไปบ่หรือว่าจั่งใด
สิมีน่าจังไปได้
อืม
หมู่พาไปแล้วก็
ไปตอนแรกนี่ก็คือแบบเพิ่นไปแล้วเพิ่นก็ บ่ได้ติดต่อมาเลยบ่หรือว่าเคยติดต่อมาอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
โอ้ยแต่กี้คือแม่ใหญ่ว่าเอาแล้วเขียนหนังสือมาจนมันย่อจนอ่านบ่ได้บ่เห็นบ่ละซอนเขาเด้
เป็นเดือนพู้นบ่จั่งมาฮอด
บ่จัก
หนังสือนี่เนาะ
ของผากจักผากมาทางยา
เพื่อมาฮอดบ้านนี่ก็หนังสือหย่อเบิด
คือฮูบมาแล้ว ฉันอ่านบ่ได้นางโตนางแถวก็ได้
โดย
ไหนบ่แม่นหยังดอก
<clears throat> คือเพิ่นไปนี่เพิ่นบ่กลับมาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่กลับมาเลยเท่ามื้อนี้เท่าเนียวนี่
แบบว่า ได้เดินออกจากเรือนแล้วคือแบบ
แล้วเลย
บ่ได้กลับเลยนะบ่ได้หวนหลังกลับมาเนาะ
บ่ได้เห็นฮอดอันน้องเอาได้ลูกได้เมียบ่ได้เห็นจักน้องอยู่ได้กินได้น้องและบาดนี้แหละ เป็นครอบเป็นครัวเฒ่าเธอเลยจะเห็นกันเว้าซั่นซะ
ตอนนั้น <clears throat> ตอนนั้นได้ข่าวอยู่บ่ซะ ว่าเพิ่นไปมีครอบครัวอยู่ไสอิหยังตอน
ได้ยินแต่หมู่เพิ่นน่ะแหละว่าอยู่นำกันหมู่เพิ่นน่ะว่าไปแหละเขาขายเนาะแล้วก็พบไผพบมันว้าวไปสินะ
เพิ่นไปหั้นน่ะ หมู่เว้าว่า อืมโดย บ่
หมู่แหละผู้มาผู้ไปผู้ยังอยู่กรุงเทพนั่นก็มี หมู่เพิ่นเนี่ยนี่นั่น
โดย
คน
หาก
โดย
แต่กี้
บ่เห็นกัน
<clears throat> เนาะแม่คนแต่กี้นี่มักถือขายเดะ
นั่นแล้วยังว่า ผู้ลังคนว่าแม่มันตายบ่มันจังประมาณทันซี่นะอะไรบาดแล้วผัดอยากเห็นอยากฮู้คำว่าบ่เห็นแล้วก็ย่านะ
โดย
บ่ได้ว่าหยังดอก
โดยคนเรามี ก็ต้องมีความหวังแหละเนาะแบบว่า
อยากเห็นกันขึ้นฮอดกันบาดใหญ่มาเลย
อยากเห็นกัน
ไปไผไปมัน
โดยก็คือทางพ่อกับแม่ได้ไปบะไปบนได้ไป
ติ
ไปบ้าอยู่บ้านโพ้นก็ไปสามเถื่อแล้วก็ว่าไปลงเมืองในไสก็ว่ายังหนนะ
โดย
ไปบ้าอยู่ในไสบ้านนักหลอกล่าก็ไปเวลากันยังไปหม้ออยู่สิเฮ็ดอะไร
อืม
ไปเบิ่งหมอดูหมอเดาก็ไปมาแล้ว
ยัง ว่าเจ้าฮอดเช้าเลยลูกอันหมอนะหมอไปเบิ่งนะดูไปบอกไปผ่าก็ว่ายังอยู่ไปไสกันยังอยู่
โดย มีแต่ว่ายังบ่ไปเบิ่งแต่ก็ได้
ไปเบิ่งไสกันยังหากบ่เห็นมานี่บ่มีกินบ่มีข้าวนี่เสร็จได้แล้วจ้ะบ้าน
อ๋อ ก็คือแจกข้าวแล้วบ่
แจกนะบ่ได้แจก
ยังบ่
บ่หานเฮ็ดแจกนะว่าซื้อโล พวกคนน่ะจะแจกคนน่ะเขาจะให้เฮ็ดข่อยน่ะเฮ็ดบ่เฮ้ยบ่ข่อยว่าเอาบ่ได้กะข่อยน่ะ ลาสิจะเฮ็ดลานน่ะแจกนะเคยแจกนะบ่ข่อยว่า
ลองเบิ่ง เราเห็นหลายคนหลายเคสแล้วแจกข้าวนำ
หากแจกนะบ่ได้แจกฉะนั้นไปลงไปอันบะไปบนหันนี่นะเรียบร้อย
<clears throat> อย่างเช่น เคสป้าแก้วอยู่บ้านนาละวงก็แจกข้าวแล้ว แล้วก็เคสอันนาเกียนนี่ก็แจกข้าวแล้ว สองเคสนี่คือแบบเพิ่นแจกข้าวเบิดแล้ว
แม่น
บ
เนาะพี่น้อง่
คือข่อยน่ะมีแต่ไปเบิ่งเอาไปดูนะหันในนี่นะยังเบิด
เพิ่น เพิ่นก็ได้บอกมาอยู่ว่า ทางญาติพี่น้องเพิ่นก็ถามว่าเป็นหยัง คือบ่อยากกลับบ้านบางทีก็เพิ่นไปมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็แบบ บ่กลับมานะแบบว่าสิติดทางนั้นหลายกว่าติดทั้งลูกทั้งเมียนะบางคนก็ได้เนาะพี่น้อง
มันยังนู่นล่ะ
อืม คือ คนลาวนี่หลายพี่น้องเอ้ยที่ว่าเพิ่นไปอยู่เมืองไทยบางคนก็หลายปีอันนั้นประมาณ20 30 40 ปี
มูกย่อยบ่ล่ะ
แม่น
บ่ได้กลับมาบ้านหั้นนะ
บางคนก็บ่ฮู้ทางกลับบ้านก็มีเนาะ
อันนั้นแล้วยามันเป็นแบบสั้นมันนั่นแล้ว
แม่นคิดย้านเด้ ไปครั้งเดียวแล้วบ่ได้กลับมาเลยก็ย้านหั้นนะ
ขี้มูกบ่ล่ะไปกินนมหวานน้ำใหญ่ไป
ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຄືເນາະ ຄືຊຸມເຮົາເວົ້າຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ບາງຄົນກໍແບບໄປເທື່ອດຽວແລ້ວກໍແລ້ວເລີຍ ແບບວ່າບໍ່ກ້າກັບມາ. ອີກຢ່າງໜຶ່ງລາວກໍບໍ່ເປັນ ອ່ານໜັງສືບໍ່ອອກຊ້ຳບໍ່ຈັກ.
ອອກຢູ່ໜັງສືນະ.
ອອກບໍ່? ອ່ານເປັນຢູ່ບໍ່?
ນ້ອງລາວມາເປັນຢູ່. ນ້ອງລາວເວົ້າວ່າເປັນໜັງສືນະ.
ອໍ ເປັນຢູ່ເນາະ.
ນ້ອງລາວເວົ້າ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຮູ້ເນາະ.
ຄື <coughs> ຊຸມລາວນີ້ເປັນຄົນບ້ານໜອງອິງເລີຍບໍ່?
ເປັນຄົນບ້ານສີໂຄດ ບ້ານສີໂຄດ.
ບ້ານສີໂຄດ ທາງໃດບ້ານສີໂຄດນີ້?
ບ້ານສີໂຄດນະພຸ້ນ ທາງບ້ານຫ້ວຍຊາຍ.
ແຕ່ວ່າກັບເມືອງຈຳພອນຄືກັນບໍ່?
ເມືອງຈຳພອນນຳກັນນີ້ແຫຼະ ບ້ານຫ້ວຍຊາຍເຮົານີ້ໃກ້ໆກັນນີ້.
ຄິດວ່າລາວສອງຄົນນີ້ຄືບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ແມ່ນຄົນບ້ານນີ້ ຜົວເຂົາມາສູ່ເມຍ.
ມາສູ່ເຈົ້າ.
ເອີ
ພີ່ນ້ອງ. ໂດຍເນາະ.
ເຮົາກໍຊິຈັກເນື້ອໃນກໍເຈົ້າຫຼາຍກໍບໍ່ຈັກແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າພື້ນຜົວຂ້ອຍກໍຊິບໍ່ຈັກ ຂອງນະພໍ່ຕາຍແຕ່ນ້ອຍໆ ອາລ້ຽງມາແຕ່ນ້ອຍ ແຕ່ແບ້ບໍ່ ເຈົ້າຄິດເບິ່ງ ພໍ່ແມ່ຕາຍປາມາ ແລ້ວກໍພໍເຫັນກັບມະນົມມາແນນີ້ນະ ແລ້ວກໍປົບໄປໄປມາໆ ຜູ້ນ້ອງກໍປົບໄປບວດເອື້ອຍນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍເອື້ອຍປົບໄປກຸງເທບ ແລ້ວກໍນ້ອງກໍໄປບວດ ບວດ ບາດນີ້ກໍ
ໂອ້ ຕ່າງຄົນຕ່າງໄປເນາະ.
ຕ່າງຄົນຕ່າງຫາກິນ ວ່າ
ຕ່າງຄົນຕ່າງຫາກິນ. ຄົນແຕ່ກີ້ແບບເພິ່ນຊິທຸກຍາກແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ ລຳບາກເນາະ.
ລຳບາກ ກາຍລຳບາກ ລຳບົນ.
ໂດຍ.
ເວົ້າຫຼໍ່ໆໂລດ.
ກໍເລີຍເອື້ອຍເພິ່ນໜີໄປໄທ ນ້ອງກໍໜີໄປບວດເນາະ. ລາວໄປບວດນີ້ກໍຫຼາຍປີບໍ່ ຈັ່ງມາຈີບກັບມາລົມກັບເຈົ້າ?
ບໍ່ໄດ້ມາຈີບມາລົມ ບວດ ບວດແລ້ວກໍລາວກໍສິກ ແລ້ວກໍໄປເຮັດວຽກນຳລາວບ່າວລາວຢູ່ສະຫວັນ ໄປຢູ່ນຳລາວບ່າວລາວ ແລ້ວກໍເຫັນກັນ ແລ້ວກໍເອື້ອຍນ້ອງປ້າລຸງກໍຈະມັກ ແລ້ວກໍເອົາ.
ມັກ.
ເອີ.
ປ້າລຸງເຈົ້ານີ້ມັກ
ບໍ່ ປ້າລຸງກັບເຈົ້ານັ້ນມັກ ອີປ້ານ້າສາວກັບເຈົ້ານະ. ເອີ. ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຈີບບໍ່ໄດ້ລົມດອກ ແລ້ວກໍເອົາ.
ບໍ່ໄດ້ລົມເລີຍ.
ເອີ. ກໍເອົາ ຊິເວົ້າໄວ້ຊິ
ເຈົ້າກໍບໍ່ໄດ້ມັກລາວ.
ທຳມະດາເນາະ. ໃຫ້ເອົາກໍໄດ້ ບໍ່ໃຫ້ເອົາກໍໄດ້.
ເພາະຄົນແຕ່ກີ້ເນາະ.
ເອີ ວ່າຫຼອດແລ້ວໄດ້ ອັນນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕົວະຂ້ອຍ. ເອີ.
ເອົາຕໍ່ເລື່ອງປ້າລາວຕໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕອນນັ້ນລາວເຄີຍສົ່ງຈົດໝາຍມາແມ່ນບໍ່?
ອັນເອື້ອຍນັ້ນ.
ແມ່ນ ເອື້ອຍຂອງຜົວເຈົ້ານະ.
ເອີ ສົ່ງມາເທື່ອດຽວ.
ເທື່ອດຽວຈົບເລີຍ.
ເທື່ອດຽວຈົນຍໍອ່ານບໍ່ໄດ້ ຫຼັງແຖວກໍແລ້ວ.
ແລ້ວຕໍ່ມາ
ເປັນກໍແລ້ວເລີຍ ແລ້ວຕໍ່ມາກໍແລ້ວເລີຍ ຄືຄູ່ມື້ແລ້ວ ມິດຈີລີ ບໍ່ຈັກແນວເວົ້າ ເຮົາກະ ມັນບໍ່ເຫັນຫຍັງ.
ບໍ່ໄດ້ຂ່າວວ່າລາວ
ຢູ່ຫັ້ນຢູ່ນີ້
ໄປມີຜົວຢູ່ຫັ້ນຢູ່ນີ້
ບໍ່ ເນາະ ບໍ່ເຄີຍ.
ພີ່ນ້ອງ
ບໍ່ເຄີຍ.
ເປັນແນວນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍມີ
ທາງແມ່ກໍຄິດວ່າເພິ່ນຍັງມີຊີວິດຢູ່ຢູ່ບໍ່?
ຈັກແຫຼະ ໄປເບິ່ງແລ້ວ ມີແຕ່ວ່ານຳໝໍແລ້ວວ່າຍັງ. ໄປເບິ່ງນຳໝໍໃສກໍວ່າຍັງ.
ບໍ່ຈອນຄິດວ່າໜ້າຊິເພິ່ນໄປມີຄອບຄົວຢູ່ແຖວພາກອີສານເນາະ.
ແລ້ວວ່ານ້ອງເຮົາກໍບໍ່ເຫັນນະນະ ຫາກເພຍກໍບໍ່ມາກະດອກກະເດຍ.
ຢ້ານມາບໍ່ຖືກ.
ບໍ່ວ່າເດີ.
ເອົ້າ ບາງຄົນກໍຄິດຢ້ານເດ້ ຄິດຢ້ານວ່າເວລາມາບ້ານແລ້ວແບບມັນຊິ ເຮົາກໍອະທິບາຍບໍ່ຖືກ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນບາງຄົນນີ້ກໍຄິດຢ້ານ ຢ່າງເຊັ່ນ ຄືເຄສທີ່ເຮົາໄປສົ່ງຂ່າວສົ່ງຄາວໃຫ້ເພິ່ນນະ.
ແມ່ນ.
ເຄີຍຖາມເພິ່ນຢູ່ວ່າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ມາບ້ານ ຢ້ານມາບໍ່ຖືກ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ນະ. ມີຫຼາຍ ມີຫຼາຍ.
ຢ້ານມາໄປຈັກບໍ່ໄປຈັກ.
ມີຫຼາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຄົນກໍຢ້ານມາບໍ່ຖືກ ຢ້ານມາແລ້ວຢ້ານຕຳຫຼວດຈັບສົ່ງໄປບ່ອນໃໝ່ນະ.
ເຈົ້າວ່າແມ່ນ ບໍ່ຈັກ.
ຄົນແຕ່ກີ້ເນາະ.
ນ້ອງນະ ໂອ້ຍ ບໍ່ມີຫຍັງກໍມາກວ່າ ມາເບິ່ງກວ່າບ້ານເມືອງເຮົາ ຜົວຄົນນັ້ນໃຫ້ເອື້ອຍມານັ້ນ ຢາກໃຫ້ເອື້ອຍນະມາເບິ່ງ ບ້ານເຮົາເປັນແນວໃດ ແຕ່ເພິ່ນແຕ່ຍັງນ້ອຍແຕ່ກີ້ນັ້ນ.
ມີຮູບເພິ່ນບໍ່? ຮູບປ້າເຈົ້ານະ.
ອັນເດ້ ຂ້ອຍເອົາລົງໃຫ້ເບິ່ງນະຫັ້ນເດ້.
ອໍ ດຽວຈັ່ງເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນັ້ນຮູບເອົາມາແຕ່ຕອນໃດຊະນະ?
ຕອນແຕ່ໄປຕະບິດລະພາກມານຳບ້ານນາຈານ. ຮູບອັນນີ້ນັ້ນ.
ຄົນບ້ານນາຈານ ແບບວ່າເພິ່ນໄປເຮັດວຽກໃກ້ກັນກັບລາວເນາະ.
ເອີ ກັບພີ່ນ້ອງໂຕເອງນີ້ແຫຼ້ວ ບ້ານນາຈານນະ ເຂົາກໍຈະເອົາມາໃຫ້ຖືກນັ້ນ.
ຝາກຮູບມາໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ເຫັນຮູບເພິ່ນ
ຝາກມັນ ຝາກມານຳ ມັນເອື້ອຍນ້ອງຕົວເອງ ບ້ານນາຈານ. ເອີ ບໍ່ຈະຮູ້ແລ້ວ.
ດຽວຊິໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນວ່າ
ຈັກຖ່າຍໃນໃສກໍບໍ່ຮູ້
ເພິ່ນຖ່າຍເນາະ. ປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືຊິ ໜ້າຊິປ່ຽນໄປແລ້ວ ຄິດວ່າເນາະ.
ກາຍປ່ຽນ
ຕັ້ງນານ ຕັ້ງແຕ່ເປັນສາວພຸ້ນເນາະ ຖ່າຍເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ເປັນສາວແຕ່ບາງເທບເຮີ້ຍ ແຕ່ຂຶ້ນພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ.
ໂອເຄເນາະ ດຽວຊິເອົາຮູບອັນນ່າ ທາງແມ່ຜູ້ທີ່ວ່າເພິ່ນຫາຍໂຕໄປແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຊິເອົາໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍເອົາຮູບມາໃຫ້ເບິ່ງນຳກັນນະພີ່ນ້ອງ. ຈັບເບິ່ງດູຫາແມ່ ນີ້ເດ້ຮູບເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ນີ້ເດ້ເນາະ ຄືສວນອັນນ່າ ເປັນສວນແບບສາທາລະນະນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າເພິ່ນໄປນັ່ງຖ່າຍ ເພິ່ນໄປທ່ຽວຫັ້ນເນາະ.
ມີຮູບຕອນເພິ່ນຍັງ
ຕອນເປັນສາວ
ເປັນສາວເນາະ.
ເນາະ. ອໍ ມີຢູ່ສາມໃບເນາະ.
ມີສາມໃບ.
ເອົາມາໃໝ່ຕົວະແມ່.
ນີ້ທີ່ຕົວຂາວໆ.
ອໍ ອັນນີ້ພ້ອມເນາະ.
ໝູ່ເພິ່ນນະ.
ຢູ່ໃສເດ້ນີ້ເນາະ. ຈະວ່າສວນລຸມບໍ່ຈັກອັນນີ້.
ບໍ່ຈັກແລ້ວ ບໍ່ຈັກສວນລຸມ.
ວ່າສວນຈະຕຸຈັກເນາະ.
ບໍ່ຈັກເດີ.
ຄືສວນລຸມເລີຍເດ້ ແຕ່ກີ້ຄົນລາວນີ້ມັກ ແມ່ນ ມັກນິຍົມໄປແທ້ໆໄດ໋ສວນລຸມນີ້ເນາະ.
ແມ່ນລະວະ.
ລຸ້ນເອື້ອຍເຮົານະ ເອື້ອຍກົກເຮົາຫາມັກໄປສວນລຸມ. ໂອ້ ນີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເພິ່ນເນາະ ນີ້ເນາະ.
ໂຕຂາວໆນັ້ນ.
ຄົນຂາວໆນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາມາຕໍ່ແມ່. ເນາະ ມີຢູ່ສາມພາບທີ່ເພິ່ນສົ່ງມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະ. ນີ້ເດ້ ພາບນີ້ພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ອັນໃຜສະຢືນ ອັນສົງໄສໝູ່ເພິ່ນເນາະ ຜູ້ຊາຍ
ຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວເນາະ ໄປ
ຜູ້ບ່າວຜູ້ແພ້ວ.
ຊິເປັນ
ກໍຊິບໍ່ປ່ຽນປານໃດລະຫວາ ແຂ້ວແງ່ໆງາໆກໍມີຢູ່ເນາະ ເຫັນຢູ່ເນາະ.
ອັນເດ້ພີ່ນ້ອງ ທາງນ້ອງຊາຍກໍຢາກເຫັນໜ້າເອື້ອຍເນາະ ຄິດຮອດເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໜ້າຕາເພິ່ນກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຕາມພາບໜຶ່ງເນາະ. ໂອເຄ ເກັບມ້ຽນກ່ອນແມ່.
ແມ່ນ.
ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ອັນນ່າ ຄອມເມັນມາເບິ່ງ FC ຄົນໃດເຄີຍໄປຖ່າຍມາບໍ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ຫຼືວ່າຄຸມື້ນີ້ເພິ່ນຊິເຮັດໃໝ່ແລ້ວບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ກໍບໍ່ຮູ້ຄືກັນເດີນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ມີຫຍັງຊິຝາກເຖິງປ້າບໍ່? ປ້າເຄີຍເຫັນໜ້າຢູ່ບໍ່ນ້ອງໄຜ່?
ບໍ່ເຄີຍ.
ບໍ່ເຄີຍເລີຍ.
ບໍ່ເຄີຍ.
ປ້າກໍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນໜ້າ.
ບໍ່.
ຕອນນັ້ນຍັງ ແມ່ນແຫຼະເນາະ ລາວຍັງບໍ່ທັນຄົບກັບ
ຄິດຮອດເນາະ ບໍ່ເຫັນກະຝາກຄິດຮອດເວົ້າໂລດ.
ກໍມີແຕ່ໃຫ້ແມ່ນີ້ແຫຼະບອກຊື່ທາງພໍ່ຂອງປ້າເຈົ້າ ແມ່ຂອງປ້າເຈົ້າ ແລ້ວກໍບ້ານເພິ່ນ ແລ້ວກໍຊື່ຜົວເຈົ້າເນາະ ເພື່ອເພິ່ນເບິ່ງຄລິບຊຸມເຮົາຫັ້ນນະ.
ບອກໄດ້ວ່າ
ແມ່ນ ເວົ້າມາໃນຄລິບນີ້ແຫຼະແມ່
ບອກຊື່ພໍ່ຊື່ແມ່ຂອງປ້າເຈົ້າ.
ເອີ ພໍ່ນະ ພໍ່ກາຍເຮີ້ຍ. ໂດຍ. ແມ່ນະແມ່ອາດ ພໍ່ແມ່ຂະເຈົ້ານະ ໂດຍ ຫາກເສຍໝົດແລ້ວ.
ໂດຍ. ແລ້ວກໍຜົວເຈົ້າ
ຜົວຂ້ອຍນະຊື່ດາວ.
ພໍ່ດາວເນາະ.
ພໍ່ດາວ ອັນນີ້ນະແກ້ວ ອັນນີ້ນະ ຜູ້ເສຍນີ້ນະແກ້ວ.
ຜູ້ທີ່ວ່າຫາຍໂຕໄປນີ້ຊື່ແກ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ບ້ານ
ສີໂຄດ.
ບ້ານສີໂຄດ ເມືອງຈຳພອນເນາະ.
ໂດຍ.
ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ກໍຄືໃກ້ກັບບ້ານນ້ອງອິງນີ້ແຫຼະເນາະ.
ໃກ້
ບ້ານໃກ້ໆກັນ. ຖ້າເພິ່ນໄດ້ເບິ່ງຄລິບກໍຄືຊິຈື່ບ້ານເຈົ້າຂອງຢູ່ດອກເນາະ. ພໍດີວ່າທາງພໍ່ນີ້ຂອງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ເພາະວ່າລາວກໍຢາກເຫັນຫັ້ນນະ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ສຳພາດຜົວລາວພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເນາະ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວ.
ຜົວລາວບໍ່ຢູ່
ຜົວລາວບໍ່ຢູ່
ໄປເຮັດວຽກ
ໄປເຮັດວຽກເນາະ ສຳພາດເມຍແທນເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ
ລາວຍັງເວົ້າບໍ່ເປັນ
ຝາກແດ່ເດີ FC ເນາະ. ຖ້າໄດ້ເຫັນຄົນໃນຮູບຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິປ່ຽນແປງໄປສ່ຳໃດເນາະ. ຄ່ະ ໜ້າຕາເພິ່ນກໍໄດ້. ດຽວເຮົາຊິຖ່າຍຮູບອັນນ່າເອົາໄວ້ໃນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໃນຄລິບນີ້ແຫຼະ ໃຫ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ເອົາ ໂອເຄຊະແມ່ ດຽວເຮົາກໍກັບປະແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຝາກ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ໂດຍ ຊ່ອຍຕາມເດີພີ່ນ້ອງ ຖ້າພົບເຫັນຄົນຊື່ນີ້ກະເນາະພີ່ນ້ອງ ຕິດຕໍ່ມາແດ່ເດີ. ຊື່ແກ້ວເນາະ ຜູ້ທີ່ວ່າຫາຍໂຕໄປນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນ້ອງນະຊື່ດາວ.
ນ້ອງເພິ່ນຊື່ດາວເນາະ. ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກາຍ ແມ່ກໍຊື່ອາດ.
ໂດຍ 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 ເນາະ.
ກໍໂອເຄແມ່ ຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍຖ້າຮູ້ຂ່າວຈັ່ງໃດກໍຊິມາສົ່ງຂ່າວໃຫ້ທາງແມ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຈັ່ງໃດກໍທາງບ່າວຈອນບ່າວລາວກໍຊິຂໍໂຕກັບກ່ອນເດີແມ່ເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໄປແລ້ວແມ່ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.